สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับวิธีการประกอบรถดุ๊กดิ๊กไดโนเสาร์มี V3 นะคะ มี 1 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ เป็นหาง ตัวที่ 9 เป็นไดโนเสาร์ค่ะ และชิ้นที่ 10 เป็นตัวใหญ่เลยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นวิธีการประกอบนะคะ สามารถเอาตัวแกนเหล็กนะคะ แกนเหล็กเราจะมี 2 ชิ้นด้วยกัน ชิ้นใหญ่ตัวกลวงนะคะนำมาใส่แบบนี้ได้เลย ใส่กับตัวพวงมาลัยเนาะ พร้อมกับตัวแกนเหล็กอันเล็กนะคะ ใส่ลงไป ตรงกลางพวงมาลัยตรงนี้ค่ะ แล้วก็เหล็กด้านในจะโผล่ออกมาด้านนอกแบบนี้เลย จากนั้นนะคะนำไปใส่ที่ตัว body ของรถดุ๊กดิ๊กไดโนเสาร์นะคะ ใส่ให้ตรงแล้วก็ให้ทะลุออกมาด้านล่างแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเอานิ้วโป้ง มือหนึ่งกดที่ตรงกลางพวงมาลัยไว้นะคะ ให้เหล็กตรงกลางโผล่ออกมาให้ได้เยอะที่สุดเลยค่ะ จากนั้นใส่ตัวล้อหน้านะคะ ใส่ตัวแกนล้อหน้าเข้าไปได้เลยเอากดแบบนี้นะ นี่เลยค่ะ ใส่แกนล้อหน้าให้ล้อเล็กที่สุดนะคะ อยู่ตรงกลางค่ะ จากนั้นก็ใส่วงแหวนแล้วก็หมุนตัวน็อตตามเข้าไปได้เลยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไมเหล็กสั้น รุ่นนี้ออกแบบตัวเหล็กมาให้พอเหมาะพอดีแบบนี้เลยค่ะลูกค้า นี่หมุนให้แน่นๆไปเลยนะคะ จากนั้นเราก็เอาตัวปิดกลางพวงมาลัยค่ะ ปิดให้แน่นๆหรือทุบแบบนี้ได้เลย ให้เข้าให้ลงล็อกอย่างดีนะคะ หมุนอีกรอบได้เลยค่ะ ตัวนี้เสร็จเรียบร้อย จากนั้นเราก็ใส่ตัวหางด้านหลังกันค่ะ ตัวนี้ก็ ดันดันทุบๆให้ลงกันได้เลยนะคะ จะได้แน่นหนา แล้วก็ safety ให้น้องๆได้เป็นอย่างดีค่ะ ทุบลงกันแบบนี้ได้เลย แน่นหนาอย่างดีค่ะ รับประกัน เพลงไฟมีให้แล้วก็อย่าลืมใส่ฐานด้านล่างกันนะ ตัวนี้ 1 ขวบขึ้นไปค่ะ ใช้งานได้เลย